สวัสดีครับ ผมนายเรนพลยาศาสตร์นะครับ นักศึกษาพยาบาลศาสตร์บัณฑิตชั้นปีที่หนึ่งนะครับ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาอธิบายถึงวิธีการตรวจอวัยวะสืบพันธุ์และทวารหนักนะครับ ก่อนว่าวัตถุประสงค์นะครับก็คือเพื่อหาความผิดปกติของอวัยวะสืบพันธุ์และทวารหนักนะครับ สำหรับวัสดุอุปกรณ์ของเรานะครับ จะมี หนึ่ง ชามรูปไตนะครับ สอง ถุงมือสะอาด สาม เค วาย เจลนะครับ สี่ สำลี ห้า แมส หก ผ้าปิดตา เจ็ด เจลล้างมือนะครับ สำหรับขั้นตอนการตรวจนะครับ เราจะต้องจัดท่าให้กับผู้ป่วยก่อนนะครับ แล้วก็ปิดม่านนะครับ นอนบนเตียงห่มผ้า เปิดเฉพาะบริเวณที่ จำเป็นนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงนะครับจะเราจะให้นอนในท่า lithotomy นะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็นผู้ชายนะครับ จะนอนในท่า dorsal position นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ปิดตาผู้ป่วยนะครับ เพื่อลดความเขินอาย ใส่แมสใส่ถุงมือนะครับ ต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นเรื่องของการดู การดูนะครับ เราจะดูลักษณะของการกระจายของ mons pubis นะครับ ก็คือการกระจายตัวสม่ำเสมอทั่วกันหรือไม่นะครับ ต่อไปนะครับจะสังเกตสีผิวตรงอวัยวะสืบพันธุ์ มีแผล หรือสั่งสิ่งคัดหลั่ง ไหลจากอวัยวะเพศหรือไม่นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของการคลำนะครับ การคลำนะครับ เราจะใส่ถุงมือก่อนนะครับ ในเพศหญิงนะครับ เราจะคลำ labia majora นะครับ มีก้อนหรือไม่ ถ้าเกิดเป็นเพศชายนะครับ เราจะคลำที่ลูกอัณฑะนะครับ หาความสมมาตรของลูกถุงอัณฑะนะครับ เพศชายต้องลูดปลายอวัยวะเพศเพื่อดูสิ่งคัดหลั่งด้วยนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการคลำบริเวณขาหนีบนะครับสองสองข้างว่ามีต่อมน้ำเหลือง หรือ ก้อนข้างในโตหรือไม่นะครับ เพศชายนะครับคลำไส้เลื่อนที่ขาหนีบนะครับ การตรวจภายในสตรีตรวจทางทวารหนักนะครับ ต่อไปนะครับเป็นหนึ่งนะครับใส่ถุงมือ sterile ก่อนนะครับ ตรวจภายในเพื่อหาความผิดปกติ ความหย่อนคล้อยมดลูกคลำหาก้อนในอุ้งเชิงกรานนะครับ ต่อไปนะครับตรวจทางทวารหนักนะครับ ให้ผู้ป่วย เบ่งเพื่อตรวจดูภาวะริดสีดวงนะครับ ดูถุงน้ำการ ปิ้นของลำไส้ใหญ่นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นถอดถุงมือทิ้งในขยะติดเชื้อเก็บอุปกรณ์ และถอดผ้าปิดตานะครับ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นในการตรวจอวัยวะสืบพันธุ์และการตรวจทวารหนักนะครับสำหรับการตรวจอ่าสำหรับการตรวจก็มีเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ